สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Chatchawan Style กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Chatchawan Style กันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเลยนะครับ วันนี้ช่อง Chatchawan Style ได้มีนะครับช่องใหม่นะครับ คือช่องสำรองนะครับ ที่มีชื่อว่า ไอ ที ซี เอช นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ไอ ที ซี เอช นะครับอ่า ไอ ที ซี เอช เพื่อนๆก็จะเจอกับช่อง ไอ ที ซี เอช นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไป และเพื่อนๆก็ไปทำการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatchawan Style กันอีกแล้วนะครับ ก็จะมาสอนครับวิธีการนะครับ เช็คว่าเราเคยนะครับ คุยกับใครมั่งนะครับ เช่นแบบว่า เรา โทรหาใครมั่งนะครับวิดีโอ โทรหาใครมั่งนะครับใน Messenger นะครับ ก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับ ประวัติการโทรเข้าโทรออกนะครับว่า เรานะครับเคย คุยกับใครโทรหาใครหรือว่าคอหาใครเช่นแบบว่าเพื่อนพี่ปู่ย่าตายายแล้วก็พ่อแม่ของเราหรือว่าแฟนของเรานั่นเองนะครับ ก็วิธีการนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดไปที่ Play Store แล้วก็ไปที่คำว่า Messenger นะครับ Facebook ก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็กดไป ของใครนะครับที่ขึ้นว่าอัปเดตนะครับ ให้กดคำว่าอัปเดตไปได้เลยนะครับ ส่วนของใครที่ไม่ขึ้นคำว่าอัปเดตนะครับ อ่าก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ อ่า ผมก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับใน Messenger ของเรานะครับ เราก็จะเจอกับอ่าแชทมากมายเยอะแยะนะครับ ให้เรามาดูด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าการโทรนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย นี่ก็คือประวัติการโทรเข้าโทรออกทั้งหมดนะครับของ Messenger ของเรานะครับ อ่าเราสามารถดูได้เลยนะครับว่าแฟนของเราโทรหาใครมั่งนะครับ อ่าโทรหาใครไปแล้วอ่าครั้งก่อนวันที่เท่าไหร่นะครับ วันอะไรเขาก็จะบอกเลยนะครับว่า วันอาทิตย์นะครับอ่าวันอาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันเสาร์นะครับเขาก็จะบอกวันที่เลยด้านหลังนะครับว่า อ่าโทรหาใครมั่งนะครับ ชื่ออะไรนะครับ วันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะครับ เขาก็จะบอกประวัติการโทรทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่อ่าวันที่ สิบสาม เดือน สี่ สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนานะครับ เขาก็จะทำประวัติให้เรานะครับใน Messenger นะครับ การโทรเข้าโทรออกหรือวิดีโอคอลนะครับ ซึ่งตอนแรกนี้นะครับ เขายังไม่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับ ตอนนี้เขามีให้เราเช็คได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถแชร์ได้หรือว่านำไปใช้นะครับ ในชีวิตจริงได้เพื่อนๆก็อย่าลืม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของช่อง Chatchawan Style ลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ